กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มา มื้อนี้เฮาสิมาตำส้มตำกันเนาะจ้ะพี่น้อง กินส้มตำยามดึกพี่น้อง มา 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 เริ่มลงมือกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็วัตถุดิบของเฮาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ วัตถุดิบ ถั่วฝักยาว เม็ดกระถินที่สาวธาตุเอามาแต่บ้านตุรกีพี่น้อง กระเทียม พริกสด พริกแห้ง ผักแป้นหรือขึ้นฉ่าย มะเขือเทศน้อยเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็น้ำตาล ปลาร้า กะปิ แล้วก็ชูรสนั่นเองเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือวัตถุดิบของเฮาเนาะจ้ะ ที่เฮาสิปรุงเครื่องเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะมีกุ้งสด กุ้งสดนี่ล้างหลายน้ำแน่เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าในกาบของกุ้งสดมีแบคทีเรียเนาะจ้ะ สิให้ดีที่สุดคือแช่โซดาล้างเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ถ้าจะให้มันเด้ง แล้วก็กุ้งใสก็ต้องแช่แป้งมันเด้อจ้ะพี่น้อง มาเริ่มกันเลยจ้ะ กระเทียม พริกสดผสมพริกแห้ง พริกสดเนี่ยบ่แม่นสดเลยเนาะจ้ะพี่น้อง สาวธาตุซื้อพริกสดมาแล้วก็แช่แข็งไว้ กะซั้นก็จะบ่ได้กินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ใส่อันนี้จักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้อง สาวธาตุก็สิตำ ตำให้พริกเพิ่นแตกแล้วมันจั่งหอมพี่น้องกับกระเทียม เดิกแล้วเด้อเนี่ยจ้ะ สาวธาตุมาตำกินเนี่ย สาวธาตุก็จะมาใส่น้ำตาล น้ำตาลนี่ใส่อยู่บ่ น้ำตาลปี๊บตัวนี้เด้อ สาวธาตุเบิ่งก่อนว่า มีน้ำตาลปี๊บชนิดอื่นอยู่บ่ นี่ ไม่แกะกล่องเลยเนาะจ้ะพี่น้อง แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็ใส่ ปลาร้าตอนนำเนาะ นางฟ้าพี่น้อง รับรองแซ่บมื้อนี้ รับประกันความแซ่บนะคะ ดึกปานใดก็แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย เนาะ กินพริกเด้อพี่น้อง <coughs> ขอโทษขออภัย อุ้ย มัดแน่นดีขนาดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ กลิ่นหอมขนาดพี่น้อง กลิ่นหอมฟุ้งเลยแหละ โอ้ กลิ่นบักพริกพี่น้องเอ้ย สาวทาสิได้เอาช้อนตักอันนี้เอาได้อยู่บ่ สิได้ใช้มีดแล้วพี่น้อง เอาเถาะเอา ใส่ส่ำนี้พอพี่น้องกะเอา เพราะว่าลูกสาวก็เพิ่นสิกินนำเนาะ นางเอกซองเพิ่นบ่มักหวานปานใดเนาะจ้ะพี่น้อง เฮามาปรุงเครื่องกันก่อนเนาะพี่น้อง มันจั่งแซ่บ มาบัดนี้ เฮาก็สิเอาถั่วลงจักหน่อยซะก่อน เอาพอยุบๆ เพราะว่าเฮาสิปรุงเครื่องนะจ๊ะพี่น้อง บ่ต้องตำให้แหลก ตำให้ถั่วบุบๆ เพราะว่าน้ำนัวเข้าถั่วนะพี่น้อง ส่ำนั้น เอามาบัดนี้ บัดนี้เฮาก็สิมาใส่เพื่อความหอมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็บ่มีสูตรตายโตเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็สิมีแต่ว่าสูตรไผสูตรมันเด้อจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาก็สิใส่น้อยๆ บ่ใส่หลายเนาะจ้ะพี่น้อง ใส่หลายบ่ได้เด้ เพราะว่าเฮามีปลาร้านำ ใส่พอหอมเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะเป็นเครื่องหอม กะปิ อันนี้เอาใส่คืน กะปิ แล้วก็เดี๋ยวผงนัว เดี๋ยวสาวทาสใส่ผงนัวก่อน ผงนัวก่อนเนาะพี่น้อง ผงนัวนี่ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อพี่น้อง สาวทาสกะสิกาใส่อุ้งมือเอาเนาะจ้ะพี่น้อง หลายส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วเฮามาซิมเอา คันมันแซ่บเฮาก็ค่อยใส่อีก มะเขือเทศ ล้างแล้วเด้อจ้ะ มะเขือเทศนี่สาวทาสล้างไว้แล้ว สาวทาสไปเบิ่งบักนาวก่อนเด้อ แป๊บนึง สาวทาสลืมจ้ะพี่น้อง นาวพี่น้อง บักนาว ส่ำนี้ซะก่อน แล้วก็สิได้บีบบักนาวลง ปลาร้านี่ สูตรนัว สูตรเข้มข้น สาวทาสกะสิเอาลงเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กะเอา พอซะก่อน มันสิเค็ม แล้วสาวทาสกะสิใส่ปลาร้าตอนลงไปอีกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพื่อความนัว ปลาร้ากะดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พอส่ำนี่ บ่ใส่หลาย อุ้ย ยังอยากออกมาอยู่ เอ้า ใส่อีก ว่าบ่ใส่หลายก็ได้ แล้วก็สิเบิ่งซะก่อนว่าน้ำของเพิ่นมีส่ำใดเนาะจ้ะพี่น้อง ซิมน้ำมันก่อนนะ มันบ่มีว่าน้ำพี่น้อง ใส่ปลาร้าอีกก่อนเด้อ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตำให้น้ำมะเขือเทศออกกันพี่น้อง ซิมน้ำมันมา แป้งนัวพี่น้อง ไปว่าบ่พอปลาร้าเด้อพี่น้อง น้ำตาลด้วยนะคะ บ่พอน้ำตาลก็บ่พอพี่น้อง มา บัดนี้สาวทัศน์ก็สิได้นำเสนอเส้นมะละกอลงหรือหมากหุ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เอาลงไปเลย ตำหลายบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาก็สิซีมซะก่อน ก่อนสิได้เสียเมล็ดกระถินโรยเนาะจ้ะพี่น้อง กระเทิน อ่ะ มาบัดนี้ สาวทาก็สิเอาโรยแล้วเด้อ บัดนี้เม็ดกระถินลงพี่น้อง เม็ดกระถิน กาบบักนาว สาวก็มักกาบบักนาว สาวทาสมักกาบบักนาว ก็เอากาบบักนาวลงเนาะพี่น้องเนาะ สาวทาสสิได้เอาเส้นขนมจีนลงจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่สิบ่ตำเนาะจ้ะพี่น้อง สาวทาสก็สิแบบว่า อันนี้เอาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เส้นมันยาวๆ ดึงออกก่อนเด้อจักหน่อย ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ เส้นยาวหลายก็โอเคส่ำนี้ มา สาวทาสสิบ่ตำ สาวทาสสิได้แค่ลวนๆ เอา เพราะว่าเดี๋ยวกุ้งก็สิลงเนาะจ้ะ เพราะว่าตำบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกุ้งสิมุ่นเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้คือกุ้งสดเนาะจ้ะพี่น้อง ล้างหลายน้ำแล้ว เอาลงก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ สาวทาสสิได้เอาบีบบักนาวลงอีกจักหน่อย เพราะว่าตัดคาวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันเราเพิ่มไป เราก็เพิ่มปริมาณลงไปเลยเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ตัดคาวนั่นเอง มา สาวทาสก็สิได้รวนแล้วบัดนี้ ตำก็บ่ได้เด้นี่พี่น้อง เส้นก็สิเละเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ หาเรื่องเจ็บท้องยามดึกแล้วนี่สาวทาสเนี่ย สีสันเป็นไดพี่น้อง เป็นตาอยู่บ่ สีสันน่ะ ตำมะละกอใส่เส้นเด้อพี่น้อง กุ้งสดของเรา เดี๋ยวถ่าสาวทาสซะก่อน สาวทาสสิไป อันนี้จัดแต่งจานนะพี่น้อง ได้เห็นกันเนาะจ้ะพี่น้องว่าความแซ่บของเรามันมี แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง สาวทาสเฮ็ดดีๆ ก่อน มาพี่น้อง สาวทาสได้แต่งแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ปิดดีๆ ก่อนพี่น้อง จะได้กินโดนๆ เอาเด้อ สาวทาสสิเทแล้วเนาะพี่น้อง มาเบิ่งหน้าตากันเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง สาวทาส ผักก็จะมีผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดฮ่องเต้เนาะ กวางตุ้งฮ่องเต้ ผักบุ้ง แล้วก็ขึ้นฉ่ายหรือใบผักแป้นบ้านเฮา แล้วก็มีถั่วฝักยาว แล้วก็กระถินเนาะจ้ะพี่น้อง กระถินก็จะกินได้หรือบุ มันเดิน มันเหิงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มา มาพี่น้องมา สาวทาสก็สิได้เทให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะ นี่ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง สีสันเป็นจั่งใด เป็นตาเปิดร้านได้อยู่บ่ มาเด้อ ทางไกลทางไกลเนาะจ้ะพี่น้อง สาวอีสานอยู่ไกลบ้านต่างแดนก็ต้องแบบ ตอนปลาร้าก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มา ไป สำเร็จแล้วไอ้ตำส้มตำกินเดิกของเฮามื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็ขอให้ท่านผู้ชมเข้ามารับชม ขอกำลังแรงใจกดติดตามให้สาวทาสแหน่เด้อจ้ะพี่น้อง เพื่อจะได้แสนซับเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สาวทาสก็มื้อนี้วันนี้ก็ได้มาตำส้มตำกินรอบดึกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แล้วสาวทาสก็จะได้ไปย่างปลาหมึกแห้งกินกับตำส้มตำกุ้งสดของเรานั่นเองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ กับขนมเส้นหรือขนมจีนข้าวปุ้นน่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บ่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิดของเจ้าของเนาะ ใหญ่ย้อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจ กดแชร์ กดไลค์สาวทาสแหน่เด้อจ้าพี่น้องเนาะ สำบายดี สำบายดี มาเด้อจ้า ทางใกล้ทางไกลพี่น้อง มา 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 หน้าตาให้อยู่บ่น้อ สาวทาสเฮ็ดเนี่ย มา มาจ้า มาแซ่บๆ แซ่บๆ แซ่บๆ นำกันจ้า หอมยั่วๆ มา มาจ้าพี่น้อง มา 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 บ๊ายบาย